อยู่บ้านทำไมให้เหงา มาเจอเพื่อนเก่าเราดีกว่าโดราเอมอน สำหรับนั้นนะ อารมณ์เราอ่ะก็เหมือนโดราเอมอน and Friends นั่นแหละในแต่ละวัน วันหนึ่งอยากจะสดใสร่าเริงอ้าวเป็นชิซุกะไปซะอย่างนั้น อีกวันหนึ่งอยากจะร้องไห้ขี้แงอ่ะเป็นพี่โนบิตะซะ ถัดมาเห็นเพื่อนมีกระเป๋าอยากได้ยังไงซูเนโอะก็มา หรือว่าบางทีนะ เราอาจจะบูลลี่ใครโดยที่เราไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ได้ด้วยนะ กลายเป็นพี่ใจแอนที่สำคัญที่สุดรู้ไหมว่าบางวันเราอาจจะเป็นโดราเอมอนให้กับตัวเอง หรือกับเพื่อนๆ หรือกับครอบครัวเราก็ได้นะ เราอาจจะไม่รู้จริงๆอ่ะเราก็เป็นโดราเอมอนนี่แหละ Doraemon and Friends Exhibition นะคะ ที่ ICONSIAM นะ มี indoor แล้วก็ outdoor ถ้า indoor นี่อยู่ชั้น 6 นะคะ มีทั้งคาเฟ่ มีทั้ง shop เลยค่ะโดราเอมอน and Friends ก็เหมือน CountUp and Friends ละค่ะ วันหนึ่งเราอาจจะมีหลายอารมณ์ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆเป็นใครในโดราเอมอนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว bye